คุณฝนจ้าบอกถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษแต่ดันท้องต้องทำยังไง ไม่ต้องทำไงเลย <laughs> ปรึกษาคุณหมอครรภ์เสี่ยงค่ะ ก็คือหมอ MFM หรือหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกนะ ฝากท้องกับเขานะคะ แล้วก็ให้เขากับคุณหมออายุรกรรมเจ้าของไข้เนี่ยช่วยกันดูแลนะคะ คุณหมออายุรกรรมก็มีหน้าที่ในการดูแลปรับยานะคะ ให้ค่าไทรอยด์ของเราเนี่ยเป็นปกติเร็วที่สุดนะ คุณหมอครรภ์เสี่ยงก็มีหน้าที่ในการดูแลติดตามน้องนะคะ ว่าน้องมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษเหมือนคุณแม่ไหมนะคะ ก็ดูแลร่วมกันนะคะ แล้วก็ช่วงใกล้คลอดนะคะ ก็จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษแบบรุนแรงนะคะ เฝ้าระวังเรื่องครรภ์เป็นพิษ แล้วก็เวลาดูแลก็อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องทารกตัวช้าในครรภ์ การคลอดก่อนกำหนดอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมี process ในการดูแลไปนะคะ แต่ของเราจะถือว่าเป็นครรภ์เสี่ยงนะคะ ไม่ใช่ครรภ์ปกตินะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลีย ขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย